นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้านี้ได้รับการประสานจากสถานเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทย ขอให้ช่วยเหลือชาวโมร็อกโกที่ถูกหลอกลวงไปทำงานสแกมเมอร์ในเมืองเมียวดีนะครับ โดยทราบคร่าวๆตอนนั้นว่ามีประมาณ 21 คน ซึ่งหลังจากทราบชื่อและเลขพาสปอร์ตของทุกคนแล้วจึงประสานไปทางกองทัพบกไทยเพื่อขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นนะครับทางกองทัพบกได้พูดคุยกับเหยื่อและพยายามเจรจากับกองกำลังติดอาวุธ ที่ควบคุมพื้นที่ที่แหล่งสแกมเมอร์แห่งนั้นตั้งอยู่เพื่อขอให้กองกำลังดังกล่าวเจรจากับกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของสแกมเมอร์ให้ปล่อยตัวเหยื่อชาวโมร็อกโกที่ถูกหลอกไป กระทั่งสามารถช่วยเหลือออกมาได้ในช่วงเช้าวันนี้จำนวน 12 คนนะครับ โดยมีบางคนจ่ายเงินให้กับหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ ส่วนที่เหลือตัดสินใจอยู่ทำงานต่อก็มี อย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่ชาวโมร็อกโกเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีคนไทยและต่างชาติอีกเป็นจำนวนมากที่ถูกหลอกลวงเข้าไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ในเมืองต่างๆของเมียนมา ที่อยู่ติดกับชายแดนไทย จึงยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญเร่งด่วนของปัญหานี้ และจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องมองปัญหานี้เป็นวาระระดับชาติและดำเนินมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดครับ
คนจำนวนมากทั่วโลกนะครับที่ถูกหลอกไปอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นแค่การค้ามนุษย์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงมีการหลอกลวงเอาทรัพย์สินของคนไทย มีกิจกรรมที่ผิดกฎหมายอีกจำนวนมากที่เกี่ยวข้องและอยู่ในบริเวณนั้น ผมคิดว่านี่คือความสำคัญที่ประเทศไทยนะครับควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นวาระระดับชาติ สุดท้ายนี้นะครับผมเองก็ต้องขอบคุณนะครับกองทัพบกอีกครั้ง ถ้าไม่ได้กองทัพบกนะครับเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชาวโมร็อกโกได้จริง ๆ ผมคิดว่าการที่กองทัพบกได้เพียรพยายามนะครับใช้เวลานะครับในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ก็ต้องขอบคุณกองทัพบก แล้วก็บุคลากรทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ขณะที่นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลกองทัพบกภายหลังคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยได้ประสานไปยังกองทัพบกนะครับโดยแจ้งว่าเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยได้ทำหนังสือขอความช่วยเหลือชาวโมร็อกโกที่ติดอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในบ่อนคาสิโนประเทศเมียนมา ซึ่งหลังรับเรื่องนะครับก็ได้ประสานข้อมูลไปยังกองกำลัง DKBA โดยมีพันเอกซาอ่องผู้บังคับการกองบังคับการยุทธวิธี และพลจัตวาสวยวะผู้บัญชาการกองพลน้อยที่ 3 กองกำลัง DKBA ช่วยเจรจา โดยมีชาวโมร็อกโกได้รับการปล่อยตัว 12 คนและเดินทางมาถึงฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดินทางมารับตัวเพื่อประสานไปยังสถานเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยต่อไป